สวัสดีนะครับ
呢呢個可唔可以換一個啊？
唔使㗎，個個都有㗎。
係咩？
係啊，佢個嘴啊嘛，係啊，唔使驚㗎。
อันนี้เราก็ วันนี้ฉันน่าจะมาซื้อดอกไม้นะฮะ
呢個都係錢。
จะไป เอา จะเอาไปเซอร์ไพรส์ยายนะยายนา ตาสอนนะฮะ อันนี้ช่อนี้ก็คือเจ็ดร้อยนะคะผม แต่ตาสอนจะ เอาดอกเดียวพอ อันนี้ยายกำลังจัดให้ ดอกไม้สวยๆนะครับผม เห็นไหมฮะ นี่ ไม้งามๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้เราก็อยู่ร้านดอกไม้นะฮะ ตอนนี้ยายก็กำลังทำให้อยู่ ก็ซื้อดอกไม้ วันวาเลนไทน์นะจ๊ะ หลากหลายสีสันนะฮะ ดูดอกไม้ไปก่อน แล้วยายแกก็จัด เลยห้องเลยนี้ก็จะเอาดอกเดียวนะฮะ ดอกเดียวพอ ดอกเดียวก็ แต่ความรักมันมากกว่าดอกไม้ดอกเดียวนะฮะ ยายแกก็จะ จัดสวยๆให้ จริงๆอะช่อนี้ก็ ยายแกจัดไว้นานละ ได้สองสามวันแล้วยายว่า เราก็เอาธรรมดาปกติ อันนี้ยายก็จัดให้ จะจัดสวยงาม ดอกนี้ก็ดอก ดอกละร้อยนะคะ ซื้อด้วยให้ยายแกห่อให้ด้วยเลย ก็ในร้านก็ มีดอกไม้ ดอกกล้วยไม้ สีเขียว สีชมพูฮะ สวย ตอนนี้ก็ดอกไม้เรามาแล้วนะฮะ LuiNee Channel มาซื้อตลาดนะฮะในตลาด ฮัลโหลสุขสันต์วันวาเลนไทน์จ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะจ๊ะ
จ้าขอบคุณค่ะ จุ๊บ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 
ดอกเดียวพอแล้ว ความรักนะมันความรักนะมันมากกว่าดอกเดียวดอกกุหลาบ อ่าก็จะประมาณนี้นะฮะ สวยไหม
สวยสวย
ยายนาได้ดอกเดียวก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย
น่ะ สวยนะ
สวย แค่นั้นแหละ
สวยจริง
ชอบไหม
ชอบชอบชอบ กุหลาบนะ
กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่เธออันนี้ ซื้อสดๆเลยนะซื้อสดกับจากยายเลยนะยายถามว่าดอกเดียวพอเหรอพอเพราะว่ามี <laughs> ให้คนเดียว ให้คนเดียวพอแล้ว สวย
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอเค
รักกันรักกันนะคะสุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณนะคะขอบคุณยายนะที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ อืมนี่แหละ
สิบกว่าปีแล้วนะ
ใช่สิบกว่าปีละ ยิ้มยิ้มขนาดแค่ดอกเดียวนะพี่น้องยิ้มยิ้มขนาดนี้ แต่ถ้า เยอะเป็นช่อใหญ่เนี่ยโอ้โหยายนานอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะฮะ
อ่ะ ยังไม่เคยเจอช่อใหญ่
<laughs> เพราะปกติยายเขาไม่ชอบช่อใหญ่อยู่แล้วฮะเพราะว่าเราเคยอยู่ด้วยกันมาเราจะรู้ แค่นี้ก็โอเคละ
สวยนะคะ ขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีความสุข ความรักราบรื่นค่ะ รักกันรักกันนะคะ
ครับ ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณไอ้เถาค่ะ
ครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ